ขออนุญาตสนทนาด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องของ ความไม่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความไม่ดี คืออะไร
ความไม่ดีก็ คือไม่ดีทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ดีแม้กระทั่งจิตของเราที่เหมือนเรานั่งนั่งนึกเราก็แบบ มองเห็นคนนั้น ทำไมจิตของเรามันต้องไปมองเห็นความไม่ดีของเขาด้วย คือมันมีไม่ดีหมดเยอะมากเลยค่ะ
ความไม่ดีมันอยู่ที่ไหนล่ะครับ
อยู่ที่จิตค่ะ
อยู่ที่จิต ความไม่ดีอยู่ที่จิต ของใครอ่ะ
ก็เพราะมีเราไงคะก็เลยมีความไม่ดี
จะดูความไม่ดีของคนอื่น หรือดูความไม่ดีที่เกิดที่จิต
ดูความไม่ดีที่เกิดที่จิตของเราค่ะ
ความไม่ดีที่เราได้ดูแล้วหรือไม่ได้ดูก็ตามเนี่ยในแต่ละวัน เยอะไหม
เยอะมากค่ะ
เยอะมาก ความไม่ดีเป็นเราไหม
เป็นเราค่ะ
เป็นเรา ความไม่ดีก็เป็นเรา ความไม่ดี ท่านเรียกว่าเป็น สิ่งหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นกับจิตซึ่งเมื่อกี้นี้พูดว่าที่จิตของเราใช่ไหม
ค่ะ
จิตกับความไม่ดีเป็นอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันค่ะ
จิตกับความไม่ดีเป็นอันเดียวกัน คราวนี้เมื่อเป็นอันเดียวกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับก็เป็นของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ ความเดือดร้อนเกิดขึ้นที่ไม่ชอบก็เป็นเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ชอบก็เป็นเราใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นของของเรา ถูกไหม
ค่ะ
เพราะด้วยความเป็นเรา ด้วยความเป็นตัวตนของเราใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยไม่ดีเราไม่ดี เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็เป็นเช่นนี้แหละ คือทุกๆคนก็เป็นเช่นนี้ เพราะ เข้าใจว่าความไม่ดี ที่เป็นที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตที่เรียกว่าเจตสิกนั้นนี่ก็เป็นจิต จิตสภาพรู้ก็เป็นเจตสิก จิตกับเจตสิกก็เป็นของของเรา ไม่เป็นของของเราได้ยังไงอ่ะ ก็เกิดขึ้นที่เกิดของจิตก็ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราได้ฟังกันมาก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยก็เลยเป็นเรา เป็นของเราด้วยตัวตนของเราด้วยก็เต็มไปด้วยไอ้ที่เข้าใจอย่างนี้เนี่ยเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูก
เข้าใจผิด
รู้ได้ไงว่าเข้าใจผิดก็คนทุกคนก็ โกรธผมโกรธแล้วนะเนี่ย ดีใจโอ้ยผมดีใจมากเลยนะ โอ้เสียใจเสียใจมากเลยนะก็เป็นเราทั้งนั้นเลยทุกคนเป็นเช่นนี้หมดแล้วจะบอกว่าผิดได้ยังไง ทำไมจึงผิดครับ
เพราะคิดว่าตัวเองไม่ดีไงคะก็เลยเข้าใจผิด
เมื่อกี้เราคุยกันว่าทุกคนเป็นเช่นนี้แหละอย่างที่คุณพูดนะว่า จิตก็เป็นของเราเจตสิกก็เป็นของเราความไม่ดีเกิดขึ้นก็เป็นของเรากายนี้ก็เป็นของเราทุกอย่างเป็นของเราหมดเลย ความไม่ดีของคนนั้นก็เป็นของคนนั้นความไม่ดีของเราก็เป็นของเราทุกคนก็เป็นเช่นนี้หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนี้หมด จริงไหมจริงไหม
จริงค่ะ
จริง แล้ว เมื่อกี้นี้ถามว่าแล้วมันเป็นเราไหมก็บอกว่าไม่เป็นนี่มันยังไงก็ตรงกันข้ามกันอยู่ นะครับพอแยกออกได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไง
แยก
ยังแยกไม่ออกนะครับ
แยกไม่ออก
แยกไม่ออกเป็นเช่นนี้แหละคือคนทั่วๆไปก็เป็นเช่นนี้แหละใครๆก็เป็นเช่นนี้แหละเพราะว่า ไม่ได้ฟังความจริงคือธรรมะที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ความไม่พอใจ ที่ว่าไม่ดี ก็ไม่ใช่จิตก็ไม่ใช่เรา เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตภาษาไทยภาษาบาลีท่านเรียกว่าเจตสิก อาศัยชื่อเขาไปหน่อยว่าเป็นอกุศลเจตสิกก็แบ่งออกไปว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็นับกันไป มี14หรือเปล่าเอามี14อ้าวเป็นหมวดของโลภะหมวดของโทสะหมวดของโมหะอะไรก็ว่าไป อันนั้นก็คือว่ามันไม่ใช่จิตแต่ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต และจิตก็เป็นสภาพรู้ที่เจตสิกเกิดร่วมด้วยนั้นนี่ เขาเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันรู้อารมณ์เดียวกันเขาก็ดับ ถ้าดับแล้วเป็นเราไหมก็ไม่ใช่เมื่อกี้นี่ก็คุยกันอยู่กับ ท่านที่มาถามว่ามันไม่ใช่เรานะเพราะว่ามันดับแล้วมันหมดแล้ว ใช่ไหม เมื่อไม่รู้ความจริงว่ามันไม่ใช่เราจิตกับเจตสิกก็ไม่ใช่เรา รูปที่เป็นที่เกิดของจิตนั้นก็ไม่ใช่จิตก็ไม่ใช่เจตสิก มันแยกขาดจากกันในแต่ละขณะแต่ละขณะเพราะมันเกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไม่ว่าจะรู้ทางไหนทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็เดี๋ยวนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่ละขณะที่ดับไปแล้วเป็นยังไงบอกว่าเหมือนกับไฟดับเหมือนกับคนตาย ว่างเพราะอะไรเพราะว่ามันแปรเปลี่ยนไปแล้ว มันดับไปแล้วไม่กลับมาอีกแล้วก็ไม่ได้เป็นเรา นี่คือความจริงที่เป็นชื่อที่เราคุยกันแต่สภาพจริงๆก็คือว่าถ้าเข้าใจตามความเป็นจริงว่า ไม่ใช่เราเป็นความจริงซึ่ง ปรากฏในขณะนี้เดี๋ยวนี้เป็นความจริงซึ่งเป็นจริงในขณะนี้เดี๋ยวนี้ ความจริงที่ไม่มีชื่ออันนี้ท่านเรียกว่าเป็นความจริงอันสูงสุดที่เป็นปรมัตถสัจจะคือความจริงอย่างนี้ อันนี้ว่าที่เป็นเราเข้าสัตว์บุคคลตัวตนที่ถามกันว่าจริงไหมแต่พวกเราก็ว่าจริงหมดอันนั้นคือจริงโดยชื่อจริงโดยสมมุติเราไปยึดในสมมุติที่ไม่มีจริงว่าเป็นจริง เพราะอะไรเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่มีเราหรอกเดี๋ยวนี้ ตายทุกขณะว่างเปล่าทุกขณะไม่เหลือตลอดเลยอันนี้ว่า แต่ละขณะเนี่ยถ้ายังเป็นเราอยู่ถ้าไม่รู้ความจริงอันนี้อยู่ว่า เป็นเราหมดเลย โลภะก็เป็นเราโทสะก็เป็นเรา ความไม่รู้ความรู้ที่ว่ามานี่ก็เป็นเราหมดเลย จิตก็เป็นเรากายนี่ก็เป็นเราถ้าเป็นเราอยู่อย่างนี้นี่ก็คือว่ายังไม่รู้ความจริง ยังไม่รู้ธรรมะ ถ้ารู้ก็รู้ชื่อธรรมะรู้ชื่อยาแต่ไม่เคย ทานยานั้นเลย รู้คุณสมบัติของยาว่ายานี้รักษานี้อันนี้นี่คุณหมอท่านบอกท่านก็ให้มาพอให้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาวางไว้เฉยๆแล้วก็ไม่เคยทานเลยโรคก็ไม่มีทางที่จะหายฉะนั้นเรารู้ชื่อธรรมะเยอะๆนี่กลายเป็นอันตรายถ้าเราไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าอ๋อชื่อธรรมะนี่นำไปสู่ความจริง ความจริงที่จะละความไม่รู้ความจริงที่จะเข้าใจว่าสมมุติเป็นสมมุติ ความจริงอันสูงสุดเป็นความจริงอันสูงสุดที่สมมุติห่อหุ้มอยู่นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรก็คือว่างทุกขณะไม่มีเราทุกขณะตายทุกขณะตายทุกขณะชีวิตหนึ่งมีอยู่แค่ขณะจิตเดียวแล้วก็ว่าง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 พอเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่เหลืออยู่ มีใครร้องไห้ตามไหม มีใครเสียใจตามไหมที่เราตายอยู่ทุกขณะนี้ที่ว่าคณิกะมรณะนี่คือเกิดแล้วก็ดับ ไม่มีใครตกอกตกใจไม่มีใครร้องห่มร้องไห้ตามใคร ไม่มีใครเสียดายอะไรเลยทั้งที่ก็เหมือนกับสมมุติมรณะคือจุติจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับแล้วก็หมดแล้วปฏิสนธิก็ดับแล้วก็ภวังคจิตต่อสืบต่อไปอันที่ก็เป็นขณะเดี๋ยวนี้นี่คือตายทุกขณะคณิกะมรณะตายหมดหายสิ้นไม่เหลือเลยทุกคนก็เป็นเช่นนี้เสมอเหมือนกันหมดเช่นนี้ไม่มีใครเลยที่ไม่เป็นเช่นนี้ความจริงที่เป็นเช่นนี้แหละ ก็คือ ธรรมะคือความจริง ถ้ารู้ความจริงอันนี้ก็จะเข้าใจว่าสมมุติเป็นสมมุติ รู้ความจริงว่าสมมุติเป็นสมมุตินั้นก็เป็นการละความไม่รู้ได้ในแต่ละขณะเดียวนี้สิ่งเหล่านี้ต้องไตร่ตรองและพิจารณาดูว่าความจริงที่เป็นชื่อธรรมะเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐ แล้วก็ถ้าให้ดีให้ประเสริฐนั้นเหมือนยาคุณหมอให้มาต้องทานด้วยก็คือรู้ว่า ต้องทานนะตามเวลาอย่างนี้นะแต่ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นไม่ได้ง่ายอย่างนั้นคนพูดก็พูดได้คนพูดก็พูดง่ายคนฟังก็ฟังได้ฟังบ่อยๆก็พูดตามกันได้แต่ไม่สามารถที่จะทำลายโรคที่อยู่ภายในคือความไม่ดีนั้นได้เลย ไม่ต้องดูที่อื่นดูที่จิตแต่ละขณะว่าถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ยังเป็นจิตของเราอยู่ยังเป็นตัวเราอยู่ตัวตนของเราอยู่ตราบใดตราบนั้นก็คือ ไม่มี ทางที่จะเป็นไปได้ที่จะ ดีได้คือ ความไม่รู้เกิดตราบใด ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะอยู่ตราบใดยังเป็นเราอยู่ตราบใด ก็ยังไม่ดีอยู่ตราบนั้น วันหนึ่งถ้าเกิดความเข้าใจว่าอ๋อไม่มีเราเกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่า กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาอันนี้เกิดขึ้นก็ดีหรือกุศลที่เกิดขึ้นก็ดีในขณะที่จิตเป็นกุศลนั่นแหละ ในขณะนั้นแหละจึงจะเป็นคนดีไม่ต้องไปหาคนดีที่อื่นหาคนดีที่ แต่ละขณะในแต่ละวันแต่ละขณะ ในขณะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ว่า เป็นเราหรือไม่เป็นเราตั้งแต่เช้าก็เป็นเราหมดเลยทำอะไรทุกอย่างเป็นเราหมดเลยคิดก็เป็นเราฟังก็เป็นเราถ้ายังเป็นเราอยู่นั้นนี่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับก็เล่าสู่กันฟัง
ขอบคุณค่ะ